การสำรวจและเตรียมการผมขออนุญาตนำเรียนว่าในการดำเนินการเรื่องเงิน สองพัน บาทเนี่ย ในระหว่างนี้เนี่ย เราอยู่ในระหว่างเตรียมการ นะครับ เพื่อรองรับว่าเมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเนี่ย เราอยากให้เงินถึงมือผู้ปกครองภายในสามวัน จึงมีการเตรียมการไว้ ตามบทบาทภารกิจ ของแต่ละคนไว้ ดังนี้นะครับผมได้ลงนามในหนังสือไปฉบับหนึ่ง ยกเลิกแนวทางการดำเนินงานที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านั้น นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง แล้วให้โรงเรียนถือปฏิบัติตามหนังสือ ฉบับ แก้ไขหรือยกเลิกซึ่งแจ้งไปเมื่อวานนี้ คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหนังสือดังกล่าวเนี่ย ได้แจ้งว่าหนึ่ง ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะต้องไปเปิดบัญชี แนวทางการเปิดบัญชี เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนโรงเรียน นะครับซึ่งเป็นหน่วยในการเบิกจ่ายไปให้กับนักเรียนนั้น เราจะซักซ้อมความเข้าใจในวิธีปฏิบัติไปอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เราห่วงมากที่สุดก็คือฐานข้อมูล นักเรียน กับวิธีการเตรียมการในการที่จะจ่าย เงินให้กับนักเรียน ในส่วนที่เงินไปถึงโรงเรียนนะครับ ขอยืนยันว่าเงินดังกล่าว จะต้องจ่ายผ่านระบบบัญชีไปที่โรงเรียนแน่นอน แต่บัญชีจะใช้ชื่อว่าอย่างไร เปิดบัญชีที่ไหน แล้วมีขั้นตอนทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวสปท.จะส่ง แนวปฏิบัติออกไปให้อีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้ นะครับ แต่ส่วนโรงเรียนนะครับที่เตรียมการก็คือ อยากให้โรงเรียนสื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจตรงกันว่า ขณะนี้ นะครับเงิน ยังไม่ได้ไปถึงโรงเรียน เมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเมื่อใด นะครับโรงเรียนจะจ่ายเงินให้ผู้ปกครองภายในสามวัน โดยสปท.ได้ออกแบบสิ่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ผู้ปกครองกับโรงเรียนจะต้องสื่อสารให้ตรงกันก็คือว่าหนึ่ง คนที่จะรับเงิน ชดเชยคราวนี้ คือผู้ปกครองนักเรียน ดังนั้นหลักฐานในการที่จะบอกว่าผู้ปกครองนักเรียนคือใครคือหนึ่งถ้านักเรียนอยู่กับพ่อกับแม่ ผู้ปกครองก็คือคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้านักเรียนอยู่กับญาติ คุณครูที่เป็นที่ปรึกษารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้อยู่กับญาติคนไหน คนที่เป็นผู้ปกครองก็คือญาติคนนั้นที่เด็กนักเรียนอยู่ด้วย ถ้านักเรียนอยู่กับมูลนิธิ หรืออยู่บ้านพักเด็ก เราก็สามารถจ่ายเงินตรงนี้ให้กับนักเรียนโดยตรงได้แล้วระบุว่าเด็กคนนี้ อยู่ กับบ้านพักเด็กที่ไหนอยู่กับมูลนิธิอะไร เพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะยืนยันว่านักเรียนคนนั้น อยู่กับใครแล้วเงินตัวนี้ถึงมือหรือไม่ อันนี้ก็ขออนุญาตให้ โรงเรียนผู้ปกครอง ได้สำรวจกำหนดแนวทางไว้ล่วงหน้าว่า ใครคือเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินก็คือใครที่เป็นผู้ปกครอง คนนั้นคือคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหากเป็นตัวคนนะ เว้นแต่เป็นหน่วยงานหรือมูลนิธิ คนรับเงินคือตัวนักเรียนแล้วให้ระบุว่านักเรียนอยู่ในการดูแลของใคร อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนจะต้องเตรียมการเอาไว้ นะครับ อันที่สองเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าวิธีการจ่าย วันนี้โรงเรียนสามารถสำรวจ ได้สองแนวทางก็คือว่า ด้วยสถานการณ์โควิด เราเองก็อยากให้ผู้ปกครองมารับเงินที่โรงเรียน ด้วยตัวเอง ถ้า เราแจ้งว่าเราจะจ่ายเงิน สองพัน บาท ให้ผู้ปกครองมารวมกันนะวันที่เท่านั้นเท่านี้ ก็จะกลายเป็น เอาคนมารวมกัน ก็จะไม่เป็นไปตามมาตรการที่สบคกำหนด เราจึงกำหนดแนวทางเอาไว้สองอย่างก็คือหนึ่ง ถ้าผู้ปกครองคนนั้น มีบัญชี สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ ก็อยากให้ โอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ปกครองนักเรียน แต่ถ้าใช้วิธีโอนเงินไม่ได้ มีข้อจำกัด ก็อยากให้โรงเรียนได้บริหารจัดการ ผ่านคุณครูประจำชั้นคุณครูที่ปรึกษา ในการที่จะออกแบบการจ่าย ให้เป็นไปตามมาตรการของสบค จึงกำหนดแนวทางเอาไว้ว่าหนึ่งโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ หรือจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ แต่ต้องอยู่บนข้อจำกัดหรือมาตรการของสบค แต่ให้เงินถึงมือผู้ปกครองภายในสามวัน อันนี้ก็คือ การออกแบบที่โรงเรียนเองจะต้อง เตรียมการเอาไว้ ประเด็นต่อมาว่าเอ๊ะแล้วเงินเนี้ย จะได้ เมื่อไหร่ อย่างไร ก็อยากให้ทางท่าน ผู้บริหารโรงเรียนผอ.เขต และก็คุณครูได้สื่อสารว่า เมื่อไหร่ก็ตามตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเงินจะโอนเข้ามาในสปท.เมื่อไหร่ แต่ขั้นตอนณวันนี้คือการเตรียมการ ในขณะนี้สปท.ก็จะเปิดบัญชี เพื่อรองรับเงินตรงนี้เป็นการเฉพาะซึ่งขณะนี้สปท.ก็ได้ดำเนินการในส่วนสปท.ไปแล้ว เมื่อเงินโอนเข้าบัญชีสปท.วันใด ในวันเดียวกันเนี่ยเราก็จะโอนเงินเข้ากับบัญชีของเขตพื้นที่ แล้วเราก็อยากให้เขตพื้นที่ โอนต่อให้กับโรงเรียน ภายในสามวัน แล้วเมื่อถึงบัญชีโรงเรียน ก็อยากให้โรงเรียนโอนเงินถึงมือผู้ปกครองภายในสามวันเช่นเดียวกัน อันนี้คือรวมแล้วเนี่ยในเวลาตั้งแต่รับเงินจากสปท.ไปยังโรงเรียนเนี่ย ก็อยากให้จบภายในเจ็ดวัน หรือหนึ่งสัปดาห์ อันนี้คือแนวทางที่ เรากำหนดเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เพื่อให้เกิดแนวปฏิบัติตรงนี้ที่ชัดเจนเนี่ย แม้เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เพียงพอ แต่วันใดที่สปท.จะได้รับเงินเนี่ย ก่อนวันที่สปท.จะได้รับเงินหนึ่งวันเนี่ย ผมจะขออนุญาตสื่อสารประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจกับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้เข้าใจในแนวทางที่ปฏิบัติที่เราออกแบบกันไว้อีกครั้งหนึ่ง